คนยากจนนั้นแม้เพื่อนบ้านของตนก็รังเกียจ แต่คนมั่งคั่งมีสหายมากมาย คนที่ดูหมิ่นเพื่อนบ้านของตนก็เป็นคนบาป แต่คนที่เมตตาคนยากจนก็เป็นสุข คนที่คิดการชั่วนั้นไม่ผิดหรือ ส่วนคนที่คิดการดีก็พบความจงรักภักดีและความซื่อสัตย์ มีกำไรอยู่ในงานที่เหนื่อยยากทุกอย่าง การเพียงแต่พูดนั้นโน้มไปทางความขาดแคลน มงกุฎของคนมีปัญญาคือความมั่งคั่งของเขา แต่ความโง่เป็นพวงมาลัยของคนโง่ พยานที่พูดความจริงเป็นผู้ช่วยชีวิต แต่ผู้ที่หายใจออกมาเป็นคำมุสาก็เป็นคนขายเพื่อน ผู้ที่ยำเกรงพระยาเวย่อมมีสวัสดิภาพ ลูกหลานของเขาจะมีที่ลี้ภัย ความยำเกรงพระยาเวเป็นน้ำพุแห่งชีวิต เพื่อให้คนหลีกจากบ่วงมรณาได้ ศักดิ์ศรีของพระราชาอยู่ในมวลชน หากไร้ประชาชนเจ้านายก็วิบัติ คนที่โกรธช้าก็มีความเข้าใจมาก แต่คนที่โกรธเร็วก็ยกย่องความโง่ จิตใจสงบให้ชีวิตแก่เนื้อหนัง แต่ความอิจฉาทำให้กระดูกผุ ผู้กดขี่คนยากจนก็ดูถูกพระผู้สร้างของเขา แต่ผู้เมตตาคนขัดสนก็ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ คนอธรรมถูกคว่ำลงตามกรรมชั่วของเขา แต่คนชอบธรรมมีที่ลี้ภัยเมื่อเขาตาย ปัญญาอาศัยอยู่ในใจของคนที่มีความเข้าใจ และปัญญาเป็นที่ประจักษ์แม้ในความคิดของคนโง่ ความชอบธรรมย่อมเชิดชูประชาชาติ แต่บาปเป็นสิ่งที่น่าอายมากแก่ชนชาติ ข้าราชการที่ฉลาดย่อมได้รับความโปรดปรานจากพระราช
พระเจ้าของพระเจ้าวันนี้นะครับก็สุภาษิตบทที่สิบสี่ข้อที่ยี่สิบถึงสามสิบห้านะครับ ข้อที่ยี่สิบนะครับ คนยากจนนั้นแม้เพื่อนบ้านของตนก็รังเกียจ แต่คนมั่งคั่งมีสหายมากมาย ครับ ข้อที่ยี่สิบนั้นนะครับแสดงให้เห็นว่า เป็นสถานการณ์ของสังคมเป็นอย่างไรนะครับ ก็มีหลายคนนะครับหลีกเลี่ยงกันพบกับคนยากจนเพราะว่า ถ้าไม่ช่วยเหลือคนยากจนก็ตัวเองถูกทิ่มแทงใจนะครับ แล้วก็มีการขัดแย้งกันนะครับก็ช่วยหรือไม่นะครับดังนั้นก็หลีกเลี่ยงกัน ขัดแย้งนะครับก็ในจิตใจของตัวเอง ก็นี่เป็น เป็นสถานการณ์ของสังคมนะครับในโลกนี้ ถ้าอย่างนั้นก็ท่าทีของตัวเองเป็นยังไงนะครับ ก็เราจะ ดู นะครับท่าทีของตัวเองนะครับ ก็ ตัวเองก็เมื่อ พบกับคนยากจนนะครับก็ ก็จะหลีกเลี่ยงกันพบกับเขาหรือเปล่านะครับ ข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ คนที่ดูหมิ่นเพื่อนบ้านของตนก็เป็นคนบาปแต่คนที่เมตตาคนยากจนก็เป็นสุขนะครับ เมื่อเรามองดูนะครับท่าทีของผู้ใดที่มีต่อคนยากจน นะครับผู้นั้น ก็มีความเชื่อแท้ นะครับก็ เอ่อ เขานะครับก็เขาก็มีความเชื่อมีแท้หรือไม่นะครับแล้วแต่ว่า มีความเมตตาที่มีต่อคนยากจนหรือเปล่านะครับ ในที่นี้นะครับการที่มีความเมตตา นะครับก็ มีความ เห็นอกเห็นใจนะครับก็รวมกับ ความยากลำบากของคนยากจนนะครับ ก็ผู้นั้นนะครับก็เป็นผู้ที่เป็นสุขนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่มีความเชื่อที่แท้นะครับ ข้อยี่สิบสองนะครับคนที่คิดการชั่วนั้นไม่ผิดเหรอ ส่วนคนที่คิดการดีก็พบความจงรักภักดีและความซื่อสัตย์นะครับ แต่คนที่คิดกันอ๋อ คิดกันดีนะครับก็เป็นการที่พยายามจะ ทำให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จโดยการประพฤติของตัวเอง ดังนั้น จึงสามารถได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้า และพระเจ้าทรงชอบพระทัยการประพฤติของเขานะครับ นะครับคนที่คิดกันดีนะครับก็ พยายามจะวาง เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าในใจของตัวเองดังนั้นก็จิตใจของเขานั้นก็เป็นเป็นมีความจงรักภักดีและสัตย์ซื่อ ต่อหน้าพระเจ้านะครับ แล้วก็ข้อยี่สิบสามนะครับมีกำไรอยู่ในงานที่เหนื่อยเหนื่อยยากทุกอย่าง การเพียงแต่ผู้นั้นโน้มไปทางความขัดขัดแคลนนะครับ เมื่อเราทำงานเหน็ดเหนื่อยสามารถได้ได้กำไรได้นะครับ แต่มีแต่คำพูดเท่านั้นนะครับไม่สามารถ ได้กำไรอะไรได้แล้วก็นำไปสู่ความขาดแคลนนะครับ ข้อยี่สิบสี่นะครับมงกุฎของคนมีปัญญาคือความมั่งคั่งของเขาแต่ความโง่เป็นพวงมาลัยของคนโง่นะครับ คนที่มีปัญญานะครับก็ถ้ามีทรัพย์สมบัตินะครับก็ดำเนินชีวิตที่มีเกียรติด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นคนที่เป็นคนโง่นะครับก็ถ้ามีทรัพย์สมบัตินะครับแต่กลับนะครับก็เป็นนำไปสู่นะครับความทุกข์ยากนะครับ ดังนั้นแทนที่จะได้ทรัพย์สมบัติเยอะนะครับเราแต่ กลับนะครับต้องเป็นคนที่มีปัญญาก่อนนะครับ ข้อยี่สิบหกนะครับผู้ที่ยำเกรงพระยาเวห์ย่อมมีสวัสดิภาพลูกหลานของเขาก็มีที่ลี้ภัยนะครับ เมื่อเรายำเกรงพระเจ้านะครับก็พระเจ้าก็กลายเป็นกำบังกำบังของเรานะครับ ดังนั้น คนที่ยำเกรงพระเจ้าก็มีกำบังที่ปกป้องเรานะครับ พระเจ้านะครับก็ เป็นปกป้องคนที่ยำเกรง นะครับแม้กระทั่งก็ปกป้องก็ลูกหลานของเขาด้วยนะครับ ข้อยี่สิบเจ็ดนะครับ ความยำเกรงพระยาเวห์เป็นน้ำพุแห่งชีวิตเพื่อให้คนหลีกจาก บ่วงมรณะได้นะครับ ในที่นะครับก็การยำเกรงพระเจ้านั้นนะครับก็ แสดงว่า ปรับจิตใจนะครับปรับให้จิตใจของตัวเองนะครับตรงกับน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ เมื่อเราดำเนินชีวิตแห่งความเชื่อด้วยยำเกรงพระเจ้านั้นนะครับก็สามารถได้เตรียมน้ำพุที่ไหลออกได้นะครับ แม้ว่า เราเผชิญกับความแห้งแล้งในชีวิตของตัวเอง แต่มีน้ำพุที่ไหลออกมาเรื่อยมานะครับดังนั้นสามารถนะครับก็ชัยชนะความแห้งแล้งได้นะครับ ดังนั้นเมื่อต้องการที่จะมี น้ำพุนะครับที่ไหลออกเรื่อยมานะครับเราก็ต้องยำเกรงพระเจ้านะครับ ข้อที่ยี่สิบเก้านะครับคนที่โกรธช้าก็มีความเข้าใจมากแต่คนที่โกรธเร็วก็ยกย่องความโง่ ครับ ในที่นะครับคนที่โกรธช้า ก็เป็นพระลักษณะของพระเจ้า ถ้าอย่างนั้น พยายามจะเป็นคนที่โกรธช้าก็ เป็นเหมือนนะครับก็ลักษณะของพระเจ้านะครับ เมื่อต้องการที่จะ เป็นโกรธช้านะครับก็ เราก็ไม่ควรถูกเคลื่อนไหว ครับโดยอารมณ์ความรู้สึกอย่างกระทันหันนะครับ เมื่อต้องการที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับเราก็ต้องการมีอะไรเข้มแข็งในใจซึ่งไม่หวั่นไหวนะครับ ข้อที่สามสิบนะครับ จิตใจสงบให้ชีวิตแก่เนื้อหนัง แต่ความอิจฉาทำให้กระดูกผุครับ เราตัวเองนะครับก็สะสม อะไรในจิตใจของตัวเองนะครับ สิ่งที่ทำให้ จิตใจไม่สงบนะครับก็เป็นความอิจฉานะครับ ความอิจฉาทำให้กระดูกผุนะครับ ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่สะสมในใจคืออะไรนะครับก็จะมีอิทธิพลต่อเนื้อหนังด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับจงหว่านสิ่งดีนะครับสิ่งที่ดีในจิตใจของตัวเองนะครับแล้วก็จงสะสมสิ่งที่ดีในใจด้วยนะครับ ข้อที่สามสิบเอ็ดนะครับผู้กดขี่คนยากจนก็ดูถูกพระผู้สร้างของเขา แต่ผู้เมตตาคนขัดสนก็ถวายพระเกียรติแด่พระองค์นะครับ เป็นผู้ที่ กดขี่นะครับดูหมิ่นคนยากจนนะครับก็แสดงว่า เป็นดูถูก พระเจ้านะครับที่ทรงสร้างเรานะครับ ถ้าอย่างนั้น ก็ ผู้ที่ เป็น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 เขาไปทางของพระเจ้าหรือไม่นะครับ แล้วแต่ว่า เขามีท่าทีนะครับต่อคนยากจนอะไรนะครับ ดังนั้น ก็เป็นการที่มีความเมตตาคนยากจนนั้นก็เป็นการที่เป็นถวาย พระเกียรติแด่พระเจ้านะครับ ทั้งนั้นเมื่อต้องการที่จะถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านะครับเราต้องการมีความเมตตาต่อคนยากจน ข้อที่สามสิบสองนะครับ คนอธรรมถูกคว่ำลงตามกรรมชั่วของเขาแต่คนชอบธรรมมีที่ลี้ภัยเมื่อเขาตายนะครับ เมื่อคนอธรรมนะครับก็เผชิญกับ ความทุกข์ยากนะครับก็เป็นนำทำให้นำไปสู่ถูกความนะครับ แต่สำหรับคนชอบธรรมนั้นนะครับแม้ว่าเผชิญกับความทุกข์ยากเหมือนความตายนะครับ ในท่ามกลางก็พระเจ้าทรงปกป้องและ การนำไปเป็นนำไปสู่นะครับความเชื่อที่ใหญ่กว่า ดังนั้นมีความหวังนะครับ ข้อที่สามสิบสามนะครับปัญญาอาศัยอยู่ในใจของคนที่มีความเข้าใจ และปัญญาเป็นที่ประจักษ์แม้ในความคิดของคนโง่นะครับ คนมีปัญญานะครับก็ไม่ได้เอาตัว ปัญญาของตัวเองอย่างไม่รอบคอบนะครับ แต่คนที่โง่นะครับก็โย่หยิ่งนะครับก็ดังนั้นจึงอวดตัวนะครับก็แม้แต่เป็นความโง่ของความโง่ของตัวเองนะครับ แต่สุดท้ายนี้นะครับก็ เป็นจึงนะครับได้รับการตำหนินะครับและก็การดูถูกจากคนอื่นด้วยนะครับ และก็ข้อที่สามสิบสี่นะครับความชอบธรรมย่อมได้เชิดชูประชาชาติแต่บาปเป็นสิ่งที่น่าอายมากแก่ชนชาตินะครับ ถ้า ชนชาติให้ความสำคัญกับความชอบธรรม ประชาชาตินะครับของชนชาตินั้นก็ได้รับเชิดชูนะครับ แต่ถ้า ชนชาติดูถูกความชอบธรรม นะครับท่านนั้นก็ประชาชาติของชนชาตินั้นนะครับก็ล้มละลายนะครับ ดังนั้น ถ้ามี มีแต่ประชาชาตินะครับก็ที่เห็นแก่ตัวเท่านั้นนะครับ ประชาชาติของชนชั้นนั้นนะครับก็วางข้างหน้าก็เป็นอันตรายนะครับ อธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณที่ทรงประทานพระวจนะของพระเจ้าวันนี้ขอให้เราเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าและยำเกรงต่อหน้าพระวจนะของพระเจ้า แล้วก็ขอให้เราเป็นคนที่มีปัญญานะครับก็ที่มาจากพระวจนะของพระเจ้าเป็นทุกวันทุกวันด้วยอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน